สวัสดีครับอยู่กับผมบักกล้วย และในวันนี้นะครับทุกคนบักกล้วยเนี่ยนะครับผมก็มีเป้าหมายที่จะจัดการนะครับผมบักอาคาอีตูแล้วมาดูกันดีกว่านะครับทุกคนว่าบักกล้วยเนี่ยจะสามารถไปจัดการได้ไหมนะครับก็จะไปรับชมคลิปนี้นะครับทุกคนขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้บักกล้วยด้วยนะครับใครที่กดแล้วเนี่ยขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวก็ไปรับชมคลิปของบักกล้วยเลยละกันนะครับโอเคครับไปเลย let's go เฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคาพันห้าเฮ้ยซื้อไปเฮ้ยเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux หรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆใน Bloxfruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะ สนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมสุดเจ๋งและครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วประเทศประกอบไวหายห่วง มีแอดมินคอยให้คำปรึกษารวดเร็วทันใจ ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ถ้าคุณชอบคอมเราคือเพื่อนกัน และตอนนี้นะครับทุกคนเราก็เข้าไปอยู่กันในเกมที่เรียบร้อยแล้วครับโอ้ยกระโดดทักทายท่านผู้ชมและบักกล้วยนี่น่ารักจริงๆในวันนี้เนี่ยก่อนที่ไอ้กล้วยเนี่ยจะไปเริ่มภารกิจนะบักกล้วยก็ขอมาสุ่มผลหน่อยรายการเพื่อวัดดวงสักนิดสักหน่อยบักกล้วยได้กดสุ่มไปแบบไม่รีรอนะครับแล้วก็กดไปที่ buy นะครับผลที่ได้ก็คือผลเพชรโอ้ยดวงเกลือเหมือนเดิมเลยเนี่ยบักกล้วยและเพื่อนที่มาสุ่มมาพร้อมเรานะครับทุกคนก็ดวงเกลือเหมือนกันเอ้ยสงสัยเราอยู่ด้วยกันได้นะเนี่ยหรือว่าบักกล้วยมาสุ่มพร้อมเขาวะเขาเลยดวงเกลือไปด้วยเอออันนี้ก็น่าคิดนะแต่เราให้ผลนายนะนายเอาไปเลยแต่เขาเนี่ยก็ดันทิ้งผลอย่างเร็วไวโอ้ ด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจเนี่ยบักกล้วยก็ขอออกเรือเลยแล้วกันนะโอ้ยโรคนี้มันโหดร้ายแล้วให้ผลผู้เล่นใหม่ผู้เล่นใหม่ยังไม่เอาเลยอะโอเคบักกล้วยไปเลยออกเรือโลดแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนเราจะไปก่อนต่อไปเดี๋ยวบักกล้วยขอเปลี่ยนดาบกันละกันนะนะตอนจะมาเปลี่ยนดาบนะครับทุกคนมีจุดล่อตาล่อใจบักกล้วยแต่เดี๋ยวก่อนขอไปเก็บกล่องก่อนละกันก่อนค่อยมาเปลี่ยนดาบมือคือเป็นล่อตาล่อใจยิ่งนักโอเคครับทุกคนบักกล้วยเนี่ยนะครับก็มาเปลี่ยนเป็นดาร์กเบดนะครับดาบที่ดีที่สุดในโลกโอเคบักกล้วยก็มาซื้อเรือนะครับเพื่อจะมุ่งหน้าไปเกาะต่อไปและก่อนที่บักกล้วยจะไปนั้นก็คือนะครับเกาะคุกนั่นเองหรือว่าเกาะอิมเพลดาวนะครับทุกคนที่เขาล่ำลือกันว่าเป็นคุกที่โหดมากพอมาถึงนะครับทุกคนก็มีคนยืนรอต้อนรับเราเนี่ยจำนวนสองคนนะครับโอเคขอ set spawn ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวตุยพอเข้ามาเนี่ยทุกคนแล้วก็เห็นบอสนะครับที่อยู่ในเกาะนี้ถูกจัดการไปบ้างแล้วใครมันบังอาจมาทำกันได้ฮะนี่ไม่รู้จริงๆหรือว่านักดาบอันดับหนึ่งในอนาคตเนี่ยกำลังจะมาที่นี่บังอาจมาฆ่าบอสหมดได้ยังไงกันโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่านะครับบักกล้วยเนี่ยทุกคนขอมาจัดการเจ้ามอนโง่พวกนี้ก่อนละกันเพื่อจะให้นะครับเลเวลเราสูงๆแล้วไปจัดการกับไอ้เจ้าบักอาคาอิตูได้เออแต่พูดถึงเนี่ยถ้าฟาร์มอย่างนี้เนี่ยนะครับทุกคนมันก็คงจะนานแน่ๆผมเนี่ยนะครับทุกคนก็เลยไปหาโค้ดมาให้บักกล้วยใส่เพิ่มอีกนะครับผมเพื่อที่จะให้มันได้ฟาร์มเร็วๆพอใส่โค้ดเสร็จเนี่ยทุกคนครับแล้วก็ฟาร์มเลยสิครับจะรออะไรล่ะฮึแต่ระหว่างนั้นนะครับทุกคนบักกล้วยเดี๋ยวก็ได้ไปรับ quest ไปปกตินะครับแต่เจ้านี่เนี่ยดันมาฆ่าบักกล้วยบอกเลยนะครับว่าทำอย่างนี้กับบักกล้วยเดี๋ยวเราได้รู้กันพอบักกล้วยเกิดมาเนี่ยทุกคนครับบอกเลยว่าไปพูดพร่ำทำเพลงนะครับรีบหาตัวนะครับผมและบักกล้วยเนี่ยนะครับก็ได้พุ่งไปจัดการแบบไม่รีรอและเจ้านั้นนะครับทุกคนก็ได้ตายลงแบบง่ายดายบ้างนะครับบอกเลยว่า easy จ้าจ้าโอเคเรานะครับก็ได้ฟาร์มต่ออย่างสบายใจ แต่ก็ดูเหมือนว่านะครับทุกคนไอ้เจ้านี่เนี่ยจะไม่ล้มล้างความคิดผมก็เลยจัดการนะครับไปอีกหนึ่งรอบเป็นยังไงล่ะเอ้ยจะมาจัดการเจ้ากล้วยเหรอโอ้ยคิดผิดแล้วบอกแล้วว่าข้าเนี่ยเป็นกล้วยที่แข็งแกร่งนะเออจะมาจัดการข้าน่ะเอาลงไม่ได้หรอกด้วยความซ่านะครับทุกคนผมก็ได้จัดมาไปอีกหนึ่งทีนะครับผมโอ้ยบอกเลยตายไปสามทีแล้วคราวนี้เป็นไงท้อไหมล่ะฮึโอเคนะครับทุกคนบักกล้วยเดี๋ยวก็ขอฟาร์มตรงนี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวพอย้ายจุดฟาร์มเนี่ยบักกล้วยจะมาบอกอีกทีนะครับโอเคไปทุกคน let's go ตัดคลิป
Two thousand years later.
โอเคนะครับทุกคนบักกล้วยเนี่ยตอนนี้ก็ฟาร์มถึงเลเวลสองร้อยห้าสิบไปที่เรียบร้อยแล้วยาฮูเวลถึงสักทีนะครับทุกคนหลังจากฟาร์มมานานแสนนานเพราะบักกล้วยเนี่ยนะครับทุกคนออกมาข้างนอกนะครับก็เออมันไม่มีที่ซื้อเรือนี่นะบักกล้วยนะครับทุกคนก็ต้องยอมตอมใจนะครับผมกระโดดข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามมหาสมุทรกันเลยทีเดียวเพื่อที่จะให้นะครับทุกคนไปถึงเกาะด้านหน้านะครับแล้วบักกล้วยเนี่ยนะครับจะได้ซื้อเรือเพื่อไปเกาะต่อไปยังไงล่ะโอเคบักกล้วยขอกระโดดก่อนละกันนะครับตอนนี้เหนื่อยกระโดดไปพูดไปไม่ไหว โอเคครับทุกคนบักกล้วยมาถึงเกาะแล้วโอเคเราไปซื้อเรือเพื่อที่จะไปเกาะต่อไปกันเลยดีกว่าเด้อบักกล้วยเนี่ยนะครับทุกคนได้ซื้อเรือนะครับลำเดิมคู่ใจมาอีกแล้วนะครับบักกล้วยไม่มีเรือลำอื่นที่จะใช้แล้วก็เลยต้องซื้อเรือลำนี้แหละตลอดนะครับในการเดินทางพอพูดแล้วเนี่ยบักกล้วยก็ so sad so sad โอเคครับทุกคนเดี๋ยวบักกล้วยนะครับก็ได้มาถึงอีกเกาะหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่เราเห็นคนด้านหน้าเรารอบนี้เราจะไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นผมก็เลยเดี๋ยวนะครับวิ่งไปแล้วก็ไล่ใส่มันเลยแต่เออเขาปิด พี วี พี นี่หว่าแต่พอผ่านไปสักพักนะครับทุกคนก็เหมือนเขาเนี่ยนะครับผมจะเปิด พี วี พี ผมก็เลยจัดการเขาไปเลยเฮ้ยบอกเลยนะครับบักกล้วยจะไม่ให้ใครอยู่ในเกาะนี้แล้วตัดลมตั้งแต่ต้นไฟเฮ้ยตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรกันวะไอ้คำคมอ่ะโอเคเขาจะเรียกว่าอะไรกันช่างมันละกันนะครับทุกคนบักกล้วยเดี๋ยวนะครับผมก็ต้องขอมาฟาร์มนะครับตรงนี้ก่อนแล้วกันนะโอ้โหเพื่อให้เลเวลสามร้อยแล้วก็ต้องย้ายไปเกาะแมกมาแล้วฟาร์มไปถึงสามร้อยห้าสิบกว่าจะจัดการไอ้เจ้าอาคาอิตู่ได้โอ้โหเยี่ยมไปเลยครับเยี่ยมไปเลยบอกเลยนะครับทุกคนบักกล้วยเนี่ยนะครับผมต้องผ่านอุปสรรคฝ่าฟันนะครับตรงนี้โอ้โหก็มันจะเกิดกว่าจะนู่นนี่นั่นนะครับโอ้โหการฟาร์มช่างลำบากกันเลยทีเดียวเชียวแต่บอกเลยนะครับทุกคนว่าบักกล้วยเนี่ยไม่เคยท้อนะครับในการฟาร์มบักกล้วยเนี่ยขอฟาร์มต่อก่อนเนอะโอเคตอนนี้เนี่ยบักกล้วยก็เลเวลสองร้อยหกสิบสามนะครับแต่พอเลเวลสองร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยบักกล้วยจะสามารถย้ายฝั่งในการฟาร์มได้แต่เมื่อไหร่กันจะถึงเนาะโอเคครับทุกคนบักกล้วยเดี๋ยวขอกัดฟันฟาร์มตรงนี้ก่อนนะครับโอเคไหมโอเคบุ้ยโอเคไหมโอเคโอเคฟาร์มมายันเช้าครับทุกคนบักกล้วยเนี่ยนะครับเพิ่งเลเวลสองร้อยแปดสิบเองเออเดี๋ยวขออัพ stat ก่อนนะเพื่อความแข็ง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 แกร่งนั่นเองอย่าคิดไปไกลเด้อโอเคครับทุกคนหลังจากอัพ stat นะครับทุกคนบักกล้วยเนี่ยนะครับก็ต้องมาฟาร์มตรงนี้ต่อนะเอ้ยบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยไอ้กล้วยเนี่ยเริ่มเข้านะครับความจริงก็ไปทุกทีแล้วใกล้ได้สู้กับไอ้อาคาอิตูแล้วบางทีก็รู้สึกดีใจนะโอ้โหบักกล้วยเนี่ยนะครับเริ่มแข็งแกร่งขึ้นทุก part ทุก part นะครับในอนาคตเนี่ยบักกล้วยจะแข็งแกร่งแค่ไหนนะครับทุกคนก็ต้องรอติดตามรับชมบักกล้วยกันไปเรื่อยๆด้วยนะครับอย่าทิ้งบักกล้วยเด้อบักกล้วยน่ารักขนาดนี้คนดูจะทิ้งบักกล้วยได้ลงคอเหรอเออกล้วยร้องไห้แล้วนะถ้าทุกคนทิ้งกล้วยอ่ะโอเคนะทุกคนสัญญาจะไม่ทิ้งบักกล้วยนะเออไม่งั้นกล้วยร้องไห้แล้วนะกล้วยจะไปอยู่ในหวีแล้วเด้อโอเคนะครับทุกคนหลังจากบักกล้วยเดี๋ยวฟาร์มมาตั้งนานนะครับตอนนี้บักกล้วยก็เลเวลใกล้เต็มทนโอเคแล้วเรียบร้อยนะครับทุกคนเลเวลบักกล้วยเนี่ยสามามร้อยหนึ่งแล้วยาฮูโอ้ฟาร์มมาตั้งนานกว่าจะสามร้อยหนึ่งบอกเลยว่าโอ้โหเหงื่อตกอันนี้บักกล้วยเนี่ยนะครับขอยืนแอคนะครับผมริมตลิ่งหน่อยละกันว่าบักกล้วยเนี่ยฟาร์มถึงสามร้อยหนึ่งแล้วโอ้ยรอเกินในเมื่อนะครับทุกคนเลเวลบักกล้วยเนี่ยนะครับเยอะแล้วนะครับก็ต้องออกเรือนะครับเพื่อไปเกาะแม็กว่าต่อเลยไม่งั้นเนี่ยฟาร์มก่อนนี้ต่อจะฟาร์มไปเพื่ออะไรกันถามหน่อยซิ
อยู่ไปทำไม อยู่ไปเพื่ออะไร
โอเคครับทุกคนและตอนนี้เนี่ยบักกล้วยนะครับผมก็ได้มุ่งหน้านะครับบักกล้วยแบ็กว่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหโดนเหยียบครั้งแรกเนี่ยบอกเลยว่ากล้วยเนี่ยเทพสุกเซตซาปาก่อนละกันเนอร์เพราะว่าเกาะนี้เนี่ยมันไกลกว่าเพื่อนเลยเนอร์โอเคพออะไรเข้าที่ลงตัวแล้วเนี่ยบักกล้วยก็ขอมาฟาร์มก่อนละกันเด้อพอรับ quest มาเนี่ยบักกล้วยก็แปลงเป็นกล้วยยักษ์แล้วก็ไล่หวดมอนที่อยู่ในเกาะนี้ทันทีแรกนะครับทุกคนผมก็คิดว่ามอนเกาะนี้เนี่ยนะครับจะโหดแต่ที่ไหนได้นะครับทุกคนมาโคตรกากเลยโอ้โหโอเคครับทุกคนบักกล้วยเดี๋ยวก็ต้องขอฟาร์มตรงนี้ก่อนนะครับผมเอ้ยฟาร์มด้านหน้าเดี๋ยวก็ต้องไปฟาร์มด้านหลังต่อเนอะ
Two thousand years later.
ตอนนี้นะครับทุกคนบักกล้วยนะครับขาดอีกแค่นิดเดียวบักกล้วยจะฟาร์มด้านหลังได้แล้วนะครับผมโอเค แล้วก็เรียบร้อยนะครับทุกคนบักกล้วยเนี่ยสามารถไปฟาร์มด้านหลังได้แล้วนะครับยาฮูพอมาฟาร์มด้านหลังนะครับทุกคนความรู้สึกแรกของบักกล้วยนะก็คือว่าโอ้ทำไมกูต้องเดินไกลขนาดนี้บักกล้วยยังไม่ได้อยากลดหุ่นเลยนะเว้ยเพราะตอนนี้เนี่ยนะครับทุกคนผมเนี่ยค่อนข้างจะกล้วยใหญ่เลยนะครับคือไม่อยากเป็นกล้วยเล็กอะไม่อยากเดินออกกำลังกายบ่อยๆ
ผมว่าทุกคนคงเข้าใจนะ
อีกแค่สิบเก้าเวลนะครับทุกคนบักกล้วยเนี่ยนะครับก็จะได้สู้กับไอ้คาอีตูแล้วบอกเลยนะครับว่าเป็นเกียรติอย่างมากนะครับผมที่จะได้สู้กับเชียโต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 อ่ะเดี๋ยวบักกล้วยมึงฆ่าใครไปอีกแล้วเนี่ยโอ้โห เผลอแป๊บเดียวนะเนี่ยโอ้โหมันฆ่าคนไปว่าเล่นเลยเนี่ยบักกล้วยโหดเหมือนกันนะเนี่ยบักกล้วยนะครับทุกคนก็ได้ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับจนฟ้ามืดนะครับและอีกไม่กี่เวลเนี่ยบักกล้วยก็สามารถสู้กับไออาคาอีตูได้แล้วหลังจากเลเวลสามร้อยห้าสิบบักกล้วยเนี่ยนะครับรีบมารับ quest อย่างเร็วไวแล้วก็มุ่งหน้าไปหาบักอาคาอีตูกันเลยโอ้โหยืนด้านบนบอกเลยว่าเรทอรอเทสุดๆโอ้โหแอคหน่อยละกันและบักกล้วยนั้นนะครับได้โดดลงมานะครับแล้วเปิดกล้วยยักษ์นะครับแล้วก็ไล่หวดเลยนะครับบอกเลยจังหวะนี้เนี่ยบักกล้วยนะครับไม่เคยอ่อนข้ออ่อนมือให้บักตู่นะครับบอกเลยว่าอยากเตะหน้ามันมากในชีวิตจริงแล้วทำได้เนี่ยทำไปแล้วและจังหวะนี้ครับทุกคนเชียร์ตู่ใกล้ตายเชียร์ตู่ใกล้ตายยังไงยังไงฟันเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็ไอเชียร์ตู่แม่งตายนะครับทุกคนโอ้โห บอกเลยนะครับว่ากูสะใจจังเลยว่ากูพาคลิปเนี่ยโอเคครับทุกคนในคลิปนี้นะก็ภารกิจของบักกล้วยเนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับได้มาฆ่าปักเชียตู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคทุกคนถ้าใครชอบบักกล้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้บักกล้วยกันด้วยนะครับใครที่กดนะขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราก็รอชมบักกล้วยในคลิปได้อย่าลืมกดไลค์ไว้เยอะๆบักกล้วยจะได้มาไวๆโอเควันนี้ขอลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีครับผม